สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MINDAR NAMEK กันอีกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ imvu ได้อัปเดตใหม่ อิมก็ได้เพิ่ม quest ให้เราได้รับเครดิตฟรี 600 เครดิต ซึ่งเราจะทำ quest นี้ยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ ตอนแรกเราก็กดไปที่ Get Reward ตรงนี้นะคะ ก็หลังจากเรามาตรงนี้แล้วมันก็จะมี Winter Wonderland แล้วก็คลิกไปนะคะ แล้วเราก็จะเจอ quest ให้เราเลือกทำ quest ใด quest หนึ่งก่อนก็ได้นะคะ เลือกที่จะทำอันไหนง่ายสำหรับเราแล้วก็ทำ quest นั้นก่อนนะคะ ก็เอดีก็ทำ quest แรกก็คือไปติดตามเพื่อนๆนะคะ ให้เรากดไปที่ Discover นะคะ เพราะว่า Discover ยังไม่ใช่เพื่อนของเรา และมันก็จะมีปุ่ม follow ก็คือปุ่มติดตามนะคะ ให้เรากดไปเลยนะคะ ติดตามคนใดคนหนึ่ง คนไหนก็ได้ แล้วเราก็มาดูว่าเราได้ทำ quest สำเร็จไหม และ quest ที่ 1 ของเราก็สำเร็จนะคะ แล้วเราไป quest ต่อไปก็คือ Walk in a Water Wonderland is one of our future winter this room แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ คลิกตรงที่ quest ที่เราอ่านเลยนะคะ ก็หลังจากที่เรามาตรงนี้แล้วเราก็มันก็จะมีห้องแนะนำให้เรา แล้วเราก็เลือกห้องก็คือห้อง Winter นะคะ แล้วก็กดเข้าไป แล้ว quest ของเราก็สำเร็จนะคะ ก็แค่กดเข้าไปเฉยๆนะ แล้วเราก็คลิกตรงที่ quest เลยนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ แล้ว quest ที่ 2 ของเราก็สำเร็จ จากนั้นให้เราไป quest ที่ 3 Let's build snowman meet new friend in the snow and chat with other explorers ก็คือให้เราคลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปตรงนั้น เออไม่ใช่สิ เราต้องกลับไปที่ตรงเดิมก็ได้นะคะ ไปห้องเดิม นี่ก็คือห้องเดิมนะคะ เราก็แค่แชทเฉยๆนะคะ ก็คือกด Hi ไปแล้วก็ส่งไปนะคะ แล้ว quest ที่ 3 ของเราก็สำเร็จนะคะ ง่ายๆ แล้วเราก็คลิกมาดูนะคะว่า quest ของเราสำเร็จไหม จากนั้นเรามาดู quest ที่ 4 กัน คือ take selfie นะคะ ก็คือให้เราถ่ายรูป เราไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปเราเองก็ได้ เราก็แค่ถ่ายสถานที่ที่เราเข้าในห้องนั้นนะคะ นี่เราก็จะถ่าย ถ่ายแล้วก็เอาขึ้นฟีดของเราแล้วก็โพสต์นะคะ หลังจากที่เราโพสต์แล้ว quest ของเราก็จะสำเร็จค่ะ แล้วก็คลิกไปดู quest ของเราว่าสำเร็จไหม ก็คือเคสที่ 4 ของเราก็สำเร็จ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ วิธีการทำ quest ใน imvu ก็คือมีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราก็จะได้เครดิตฟรีมา 600 เครดิตนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ